ขออนุญาตถ่ายภาพวันนี้เป็นวันพระนะครับ เมื่อวานนี้ถ่ายแผนกของหวานนะครับมีคนมาดู หมื่นห้าพัน นะครับ ธรรมะวัดบ้านเก่าบ่อเพจธรรมะวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นะครับ โยมตึงโยมลาตีนะครับนำเอามะม่วงนะครับมาถวายนะครับนี่ ต้องการพละกำลังแม่ขาวแม่ชีไปปีนต้นมะม่วงด้วยนะครับเพื่อจะได้เอาลูกที่มันสุกมานะครับ หมดเยอะๆนะครับ แจ็คซิก้าขึ้นมาเนาะ นะสอยนี่พอได้นะครับแต่ขึ้นไปนี่คงจะยากนะครับ นี่นะครับโยมมาถึงเช้านะครับวันพระวันนี้ก็เลยมาเช้าเป็นพิเศษนะครับ มาเช้าเป็นพิเศษหรือว่าผู้ถ่ายรูปมาสายกันแน่นะครับนี่ ครูบาอาจารย์แผนกเครื่องปรุงนะครับ หลวงพ่อพรนะครับพูดยังไงท่านก็ไม่ได้ยินนะครับนี่ <laughs> ได้ยินอยู่วะ <laughs> นึกว่าพูดยังไงก็ไม่ได้ยินนะครับนี่ แผนกเครื่องปรุงนะครับเน้นพริกเน้นพริกเน้นน้ำตาลนะครับ <laughs> ห้ามเป่าเด้อพริกผงนี่เด้อ <laughs> นี่นะครับ คนหน้าตาดีจะมาแต่เช้าๆนะครับนี่ นะครับพระเอกกับนางเอกนะครับนี่ <laughs> ตัวแทนของพ่อใหญ่น้อยนะครับนี่ หลังจากผู้ใหญ่น้อยนะครับ ไปสู่สวรรค์แล้วก็นะครับปล่อยให้ลูกหลานนี่นะครับ มาทำหน้าที่แทนนะครับ <laughs> พ่อใหญ่มงนะครับนี่
หนุ่มบ้านแสนสุข
<laughs> บ้านแสนสุขนะครับมาดูแลภัตตาหารเช้าๆนะครับนี่ โยมประจำนะครับแต่ว่าจำชื่อได้ยากเหลือเกินนะครับบางครั้งต้องรอหลายปีนะครับก็จะจำชื่อได้นะครับ นี่ภัตตาหารพิเศษในช่วงเช้านะครับก๋วยจั๊บนะครับ ย้าย โต๊ะนะครับ เตาแก๊สย้ายอะไรมาตรงนี้นะครับนี่ นะครับ แม่นเลือดหรือแม่นตับกันแน่นี่ฮะ เลือด <laughs> นึกว่าตับนะครับ <laughs> ตกใจ
ตามนี่ต้องมีเจ้าภาพ
ถ้าตับนี่จะมีเจ้าภาพเนาะ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับงานที่โรงครัววันนี้มีบวชนาคนะครับได้ยินว่านาคมาแต่ยโสธรนะครับลอยน้ำมาแต่แม่น้ำชีนู้นนะครับ มาโผล่ที่วัดบ้านเก่าบอนะครับเพื่อจะบรรพชาอุปสมบทนะครับในช่วง ไม่รู้ช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายนะครับนี่สงสัยจะเป็นช่วงเช้านี้นะครับ ฉันภัตตาหารเสร็จก็จะขึ้นบรรพชาอุปสมบทนะครับแล้วก็มีภัตตาหารเพลนะครับนี่ภัตตาหารเบาๆนะครับ ช่วงเพลก็จะภัตตาหารหนักนะครับนี่ แต่ว่าวันนี้ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบอนะครับได้รับการอาราธนานิมนต์นะครับญาติโยมบ้านโพนแพงบ่อชะนิงแสนสุขนะครับ กราบอาราธนานิมนต์ไปฉลองศรัทธาที่นู่นนะครับ เอาบ้านโพนแพงภูดินถิ่นธรรมและก็วัดสว่างวนารามนะครับสามที่ด้วยกันนะครับ ประมาณสามสิบกว่ารูปนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของญาติโยมพ่อขาวนะครับ กุบาอาจารย์นะครับ ช่วยเตรียมถ้วยเตรียมชานเตรียมภัตตาหารอยู่ด้วยกันนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพให้ได้ดูได้ชมนะครับ วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ กิจกรรมจะแบบนี้นะครับนี่ เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ